ธุ สาธุ
เราเข้ามาในตึกแดงนะครับเขาก็จะ
สาธุ อ้าวครบถ้วนสมบูรณ์ดีแล้วดี
แสดงนะครับ ปืนนะครับเขาเรียกว่า
ให้ตามคำขอ
ปืนใหญ่ปากีน้ำแหลมสิงห์นะครับ
ด
ปืนใหญ่ปากน้ำแหลมสิงห์นะครับ อันนี้เขา
อ่าช่วงนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวก็
ค้นพบนะครับค้นพบนะครับอยู่ที่
รอเป็นลูกศิษย์พระคุณเจ้า นะครับ
ท่าเทียบเรือนะครับ
เขาบอกว่ามีลูกศิษย์พระคุณเจ้าแล้วถือว่าเป็นงานพิเศษนะรักษาโรคได้รอยแผลต่างๆหายไปสามวันเก้าวันหกวัน
ของของ ปากน้ำปากน้ำแหลมสิงห์นะครับ เขาก็เลยเอามาเก็บนะครับไว้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็เอามาไว้อยู่ในตึกแดงนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับที่ท่าน นายกสมนึกสายทองนายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำแหลมสิงห์นั้น
ปืนใหญ่ตัวนี้นะครับ ค้นพบโดยชาวประมงนะ
ได้จัดเป็นปีแรกในการ
ตามประวัติอ่านดูนะครับค้นพบโดยชาวประมงนะครับ
น้อมระลึก นะครับ
แล้วเขาก็แจ้งกรมโบราณคดีนะครับ
แด่พระบารมีของเสด็จพ่อรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าเป็นโครงการท่องทะเลที่น่าระลึกนะครับเป็นปีแรก
เสร็จแล้วก็เอามา ตั้งแสดงโชว์ไว้ที่ตึกแดงนะครับอยู่ที่
ขอบคุณท่านโชคชัยแสงสิทธิ์นะครับ
จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ท่านปลัดอาวุโสอำเภอแหลมสิงห์วันนี้มาเป็นประธานพิธี
ทำไมถึงเรียกตึกตึกแดง
แทนท่านนายอำเภอสิงห์ขอบคุณไปท่านหัวหน้าส่วน
ก็เพราะมันสีแดง
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
สีแดงเข้ม สีแดงเข้มสีแดงเลือดหมูนะครับ
นะครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลท่าน
ฮะ
ประธานสภาท่านรองประธานสภาท่านกำนัน
ฮะ
ตำบลปากน้ำสิงห์นะครับแล้วก็ท่านประธานเทศบาล แล้วก็หัวหน้าส่วนต่างๆนะครับรวมไปถึง
ตึกแดงครับตึกแดง
คณะผู้บริหารของ นายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำแหลมสิงห์แล้วก็บรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้
ครับ อันนี้ก็คือ
พร้อมๆกับน้องๆพี่ๆพนักงานเทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ทุกคนทุกท่านเลยนะครับก็ขอให้มีความสุขทุกคนท่านนะครับขอให้โชคดีมีความสุขรวยรวยเฮงๆกันทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปืน เขามาทำบุญกันพอดีนะครับเขากำลังทำบุญ เลี้ยงอาหารเพลพระนะครับ สาธุครับสาธุ
เดี๋ยว เรียนเชิญอยู่ก่อนนะครับเดี๋ยวร่วมกันรับประทานอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวรอพระภิกษุสงฆ์สักครู่นะครับ เดี๋ยวรับประทานอาหารร่วมกันนะครับก่อนค่อยกลับนะครับ